นายกตะเพียนเลื่อนไปจะดูให้น้องให้
ใช่เรืออยู่ท้ายจุดปล่อยนะ
ไม่เกี่ยวกับรองไม่เกี่ยวกับรองนายกหรอกฝีพายเรือต้องขยับเรือนิดนึงด้วยความเคารพครับ
ใช่ ถ้าช้ากว่านี้โดนดูดเขาละ
ใช่ พี่พี่ฝีพายเรือครับขอเวลานิดนึงครับเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วคู่ต่อไปสาร
เลย
แม่เพชรจอมทองขึ้นไปเลยนะครับ ตามด้วยธิดาหงทอง
ครับ
ขอบคุณขึ้นไปแล้วเพชร สิงห์กำนันเทพอมรินทร์ขึ้นไปด้วยขอบคุณสิงห์กำนันลงเรือแล้วขอบคุณครับ
เนี่ยเวลาพายไปพายมาเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นกำลังใจมั่ง
ใช่
ท่านรองเปิ้ลเนี่ยท่านก็มานั่งเป็นกำลังใจคุณหนึ่งพรเทพท่านก็มาดูเป็นกำลังใจ ไม่ใช่เฉพาะพวกเราที่ดูกันเองนะครับคนโตๆในเมืองนครสวรรค์นี่ก็มาเป็นกำลังใจถ้าเกิดพายดีท่านหมั่นเที่ยวขึ้นมาก็ ตบ
เดี๋ยวมันตก
แค่ตบ
เรือที่เราเนี่ยสวยงามมากครับ
รางวัล เออ
ตรงเรือรอหลายลำนะแต่อีกลำหนึ่งเนี่ย พัทรวันเนี่ยอยู่ตรงไหนผมก็มองไม่เห็น
มาแล้วมาแล้ว
นั่นไงเสื้อสีเหลืองนั่นไง
อ๋อเสื้อสีเหลือง
ใช่
สีเหลืองสีเหลืองเออ
ผมผมอยากให้ระบบระเบียบนั้น ไม่อยากให้เด็กรุ่นหลังๆเขาบอกว่าโอ้ เหลือช้าไม่อยากมาดูเลย
ชักช้าชักช้าไม่ไหวไม่สนุก
ไม่ไหว อะไร
ถ้าชักไวกว่านี้มันก็คงจะมันได้วันนี้นะก็บอกลุง
นะ ได้ ถูกถูกถูก
อืมบางบางท่าน
อ่ะเราชักช้าชักไวก็อยู่ที่เจ็ดของคนที่ไหนครับ
ใช่
ครับถูกต้องครับหรือชอบไม่ชอบไง นะครับพัฒนาวันขยับมาแล้วถึงแล้วขอบคุณครับคู่ต่อไปเพชรจอมทองที่แจ้งให้ทราบติดตามด้วยธิดาหงทอง สิงห์กำนันกำลังไปครับอ่าแล้วก็ในส่วนของเทพอมรินทร์เทพอมรินทร์ครับเรียนเชิญเลยครับเทพอมรินทร์
เรือฟ้าไปชักช้า
อยู่ไหนเทพอมรินทร์ไปเลยก็ไปแล้วขอบคุณเลยนะครับ
ลอยลำเข้า
เฮียพูดแล้ว
ลงน้ำแดงพัทรวันครับเรือเขตเกาะหง เจอร่องน้ำน้ำเงินก็สิงห์เมืองนคร เรือเก่งในอำเภอเมืองครับ ดูที่ว่าชื่อดังๆอย่างนี้ เมื่อประมาณสองสามปีที่แล้ว
เป็นไง
เป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานสองปีติด
โอ้โห
ปีที่สามครับหวังจะได้สองถ้วยพระราชทานไปครองในบ้านวังยาง
โดนครับ
อกหักเบ้าตาเขียวสองข้าง
ครับ
ผู้ใหญ่เทพเสียคู่เสียคนกว่าจะกู้คืนมาได้
เออ
จนปัจจุบันนี้
กำลังเสียคนอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็
ไม่มีความดีขึ้นมาเลยที่เนี่ยขนาดลองเปิดฟังผมก็จริงแล้วนะ สุดยอดนะเจ๊นะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะโฆษกมันเป็นมุกครับรองครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่โฆษกจะเรื่องจริงมาคุยเล่นกับนาย
ถือว่าทำให้ผู้ใหญ่เทพน้ำตาตกแล้ว
ไอ้เราน้ำตาตกจริง
ครั้งแรก
พอพอพอก็พอปุ๋ยเหรอ
ครั้งแรกนั้นอกหักน้ำตาตกครับ
ปอปุ๋ยนี่เหยียบลูกไปตองลูกปิงปองแบนเลย
ครั้งที่สองน้ำตาตกเพราะกล้วยท่วมน้ำ
หลานพ่อกล้วย
น้ำกล้วย
เออ
ครั้งที่สามน้ำตาตกเพราะว่า เรือลำนี้ครับ
และครั้งสุดท้ายเรา
น้ำตาตกครับ
เมียจับได้
เมียจับได้จะโดนฟันหลังครับ ฉันไม่ได้ชั่วแต่ว่าเขาเป็นคนดีเมื่อคืนนอนกับผมทั้งคืน
เหรอ
เวลาทางลุกฉี่ตลอดทั้งคืน
อ๋อเป็นปกติอยู่แล้ว
บอกดื่มดื่มดื่มมาเยอะดื่มมาเยอะดื่มมาเยอะ
เล่นนานๆเล่นเล่นไปเยอะครับขอทาน
อ่า
ดื่มมาเยอะ
ไม่อยากไม่อยากออกเทป
สามเลย
หลายเดือนแล้ว
ผมเล่นไปเยอะครับ
สามเลยพ่อ
เช้าจะลุกไม่ขึ้น
หนักเลยปวดหัวหนักหัว หนักหัว
หลอ
หนีพ้นหรือไม่พ้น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 เพราะว่าเมื่อคืนผู้จัดการเรือผู้จัดการเรือเล่นหนักไปหน่อยแจ้งไปสามครับบอกว่าหนักหัวแต่ตัวมันจะเบาหนักหัวแต่ตัวมันจะเบาดูตามสายตาที่นี่เลยที่เพคุณต้องของทางสิงห์นครหิ้วหนีผู้ใหญ่เทพหิ้วหนีหนีมาแล้ว
หนีพ้นหรือไม่พ้นไปถามให้ผู้ใหญ่เทพผู้ใหญ่เทพวางไปหรือไม่ถึงว่าในเรื่องนี้สิงห์เมืองนครต้องการเงินทีหนีมาก่อนพัฒนาวันพัฒนาวันเลยนะไล่ตีมาพัฒนาวันพัฒนาวันเริ่มวันแล้วรถมาแต่แข็งเรือเหลืองเหลืองได้เบียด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 ได้แซงได้หรือไม่ได้
ระยะเส้นหายประมาณจากเจ็ดสิบเมตรเอาในนามของสิงห์เมืองนครซึ่งเป็นตัวแทนของอำเภอเมืองนครสวรรค์ดูว่ายังขายดียังขายดีดีดังขึ้นมายังขายดีดีดังพัฒนาวันได้เบียดพัฒนาวันได้เบียดไล่เบียดไล่ดีไล่แข็งดีไล่ดีไล่ดีไล่ดีเข้า เส้นชัยกรรมการยกธง น้ำเงินครับสิงห์เมืองนครสิงห์เมืองนครนะครับในเที่ยวนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับแม่ละพาดีอย่างนี้เนี่ยอยากจะยกมือให้คุณพายเลยครับ อ่ะคู่อะไรครับเราเดินทางมาถึงเที่ยวที่ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเก้า
ต่อต่อไปจะเป็นประเภทสามสิบทั่วไปครับเพชรจำทองกับปานกับธิดาหงทองครับที่สิบแปดครับสิงห์ละฟังจะพายกับเทพอัมพรินอินทรีทองจะ